ใครเป็นสิวยกมือขึ้น ใครหน้าแพ้สารฟังทางนี้ให้ดีนะครับทุกคน การเป็นสิวแล้วก็หน้าแพ้สารเป็นพร้อมๆ กัน หรือว่าใครเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยกว่าจะกลับมามีผิวหน้าที่ขาวใสเนี่ยยากนะครับ ถ้าไม่ได้รับผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้อง แล้วก็ดูแลอย่างตรงจุดนะครับ คู่นี้ที่อาร์มจะบอกต่อไปนี้นะครับ เหมาะสำหรับใครที่กำลังมีปัญหาสิวแล้วก็หน้าแพ้สารนะครับ ใช้คู่นี้เป็นประจำทุกวันครับ เช้าแล้วก็ก่อนนอนใช้เป็นประจำนะครับ รับรองครับผิวหน้าจะกลับมาดีขึ้น ขาวสว่างกระจ่างใสแบบนี้แน่นอนครับ ชิ้นแรกที่อาร์มอยากจะแนะนำทุกคนเลยนั่นก็คือสบู่ทำความสะอาดผิวหน้าก้อนนี้ครับ ก้อนนี้ก้อนใหญ่มากเลยนะครับ ขนาดอยู่ถึง 50 กรัมครับทำความสะอาดผิวหน้าได้สะอาดหมดจด ลดความมันดีท็อกซ์สารพิษออกจากผิว เชื้อสิวต่างๆ ที่ฝังอยู่ในชั้นผิวของเรานะครับ จะถูกขับออกมาเมื่อใช้เป็นประจำทุกวันเช้าเย็นนะครับ แล้วก็ล้างผิวหน้าสะอาดมาก ไม่มีแห้งตึงหลังล้างเสร็จแน่นอนครับ ชิ้นที่ 2 ครับ นั่นก็คือครีมบำรุงจากสมุนไพรของเราครับ สารสกัดจากสมุนไพรครับ ไม่ต้องกลัวแพ้ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ครับ จะปรับสภาพผิวหน้าของเราเนี่ยให้ขาวสว่างกระจ่างใสขึ้น และก็เรียบเนียนอีกด้วยนะครับ ดูแลผิวหน้าอย่างตรงจุด คู่นี้ครับจับเซตคู่กันครับ ราคาครับเหลือเพียงแค่คู่ละ 490 บาทเท่านั้น ครีม 10 กรัม สบู่ 50 กรัมแบบนี้นะครับ ใช้ได้ยาวๆถึง 30 วัน ใครที่มีปัญหาทั้งสิวแล้วก็สิวแพ้สารอยากหน้าขาวสว่างกระจ่างใส คู่นี้เลยครับ สิวหน้าแพ้สาร รับรองครับว่าจบอยู่ในเซตเดียวแน่นอนครับ